จากชาวเอ่อตลาดแคค่ะ ยังมีท่านใดที่มาจากที่อื่นบ้างหรือเปล่าเอ่ยขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ มีไหม
มีไหมคะ มีไหมคะ
มีไหมคะ มีนะคะ
มาจากที่ไหนคะ อะไรนะคะ ไม่ได้ยิน กรุงเทพ มีท่านอื่นอีกไหมคะ
มีท่านใดที่มาจากที่อื่นอีกบ้างหรือเปล่าคะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะกำลังอยู่กับดิฉันนางสาวรัตนาอัญญานุกูลวงศ์นักศึกษาโปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ชั้นปีที่สองหรือว่าจ่ายค่ะ
ค่ะ และดิฉันนะคะ นางสาวจารุวรรณ พานิชนอก นักศึกษาโปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ชั้นปีที่สอง หรือแฟนค่ะ
ค่ะ แล้วก็เมื่อช่วงเช้านะคะ ถ้าท่านใดได้เข้ามาร่วมพิธีนะคะ ก็จะทราบว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพิธีการที่ผ่านมาตอนเช้าเนี่ยก็จะมีการตักบาตรนะคะ เมื่อตอน เจ็ดโมงสามสิบนาทีนะคะ รวมถึงตอน เก้าโมงเนี่ยยังมีการเข้าฟังเทศน์ด้วย แล้วก็ตอน สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีมีการตรวจดวงชะตาฟรีแจกวัตถุมงคลของฟรีกับกูรูชื่อดังนะคะ ท่านอาจารย์KICHPRAPANการันตีด้วยค่ะ
ค่ะ และเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้มีพิธีไหว้ครูบูชาเทพนะคะ บรมครู อ่า ขออภัยค่ะ บรมครูโหราจารย์นะคะ ณ สถาน ณ เทวสถานท้าวมหาพรหมตลาดแคซอยเก้านะคะ ซึ่งปีนี้นะคะ ฉลองครบรอบ เก้า ปีแล้ว ไม่ทราบว่าปีนี้ใครเพิ่งมาเป็นปีแรกบ้างคะ ขอดูมือหน่อย
มีใครเพิ่งมาเป็นขอดูมือขอดูมือหน่อยได้ไหมคะใครเพิ่งมาเป็นปีแรกคะ
มาจากที่ไหนคะ มาจากกรุงเทพ
แล้วใครที่เออมาร่วมทุกปีเลยมีไหมคะที่เข้าร่วมพิธีทุกปีเลยอะค่ะ
เสียงเฮฮามาก มา มีที่อื่นเพิ่มไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงความสำคัญของพิธีไหว้ครูกันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับพิธีไหว้ครูเนี่ยอย่างที่ทราบกันอย่างพวกเราสองคนนะคะเราก็เป็นนักเรียนนักศึกษาเราก็มีครูบาอาจารย์ที่ต้องให้การเคารพแล้วก็บูชาเหมือนกันมีพิธีการไหว้ครูเหมือนกันอย่างถ้าอย่างเป็นชาวบ้านที่มาที่นี่
ค่ะ
จะมีความสำคัญแตกต่างจากพวกเรายังไงคะกับพิธีไหว้ครูระหว่างเหมือนของเรากับอาจารย์กับที่นี่
อ่ะ ทุกท่านนะคะก็มีครูทุกคนเรียนมาทุกคนนะคะ นะคะ อ่ะ ทุกคน อ่า สมัยก่อนโรงเรียนนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนจะ จะเป็นกลวยใช่ไหมคะ กลวยไปไหว้ครู แต่อย่างช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยพี่ใจเห็นไหมคะว่าจะมีทุกคนจากทั่วสารทิศเลยมาเจอกัน
ใช่ค่ะถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่นำให้หลายๆคนที่อยู่ต่างสถานที่นะคะมารวมกันเพื่อทำการเป็นศิษย์เคารพครูบาอาจารย์ค่ะรวมถึงยังมีเป็นการเหมือนการทำบุญเพื่อต้อนรับปีใหม่ที่กำลังที่จะเข้ามาถึงในตอนนี้ด้วยค่ะ
พี่จ๋าย เมื่อช่วงเช้าและช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ค่ะ
ได้ข่าวว่ามีโรงทานตั้ง เจ็ดสิบ โรงทาน มีใครได้ไปทานบ้างคะ มีไหม อร่อยไหมคะ ไปชิมอะไรมาบ้างคะ ขนมจีน
เดี๋ยวจะบอกว่าเมื่อเช้าหอยทอดอร่อยมากแล้วก็หมดเร็วมากเลยขนมจีนก็น้ำยาอร่อยมากๆเลย
ขอดูมือคนชิมหอยหน่อยค่ะ <laughs> เยอะแยะมากมายเลยค่ะเมื่อเช้าแตงก็ไปชิมเหมือนกันขนมจีนน้ำยาอร่อยมาก ไอติมก็อร่อยมากๆเลยนะคะ อ่า วันนี้มีใครรู้บ้างคะว่า วันนี้วงอะไรมาเอ่ย อ่า มี มีใครยังไม่ทานอะไรบ้างคะ มีใครยังไม่ทานข้าวเย็นมาหรือเปล่า ลงทานหมดแล้วค่ะ ไม่มีเหลือแล้วนะคะ <laughs> อยากเล่นเกมกับน้องจังเลย มีน้องคนไหนจะอาสาสมัครมาเต้นให้เราดูไหมคะ
วันนี้ใครเต้นดีมีรางวัลให้ด้วยนะคะจากพี่แตงพี่แตงมีของรางวัลพิเศษจะมามอบให้น้องๆเอาละค่ะเราก็
มีไหม มีไหม อยากได้น้องมาก
เราว่าเราพูดมากมาพอสมควรแล้วแหละเรื่อง
ยังค่ะพี่จ๋าย ยังค่ะ ยังไม่หยุดพูดอีก
ค่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงอ่าเดี๋ยวเรามาพิธีต่อไปเลยค่ะขอเรียนเชิญอ่าท่านอาจารย์กิตประพันธ์การันตีมากล่าวเปิดงานพิธีในค่ำคืนนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
อ่าก่อนอื่นต้องกล่าวว่าสวัสดีทุกๆท่านนะฮะ เวียนครบรอบกลับมาอีกหนึ่งปีนะครับที่ได้มายืนอยู่ณจุดตรงนี้แล้วจะหลบไปไหนคะ <laughs> อยู่ขวาและซ้ายก็ได้นะฮะครบรอบมาอีกหนึ่งปีเราจะได้ยินชื่ออาจารย์ทุกๆปีกันมาโดยตลอดนะครับปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะปีนี้เช่นเดียวกันที่ได้กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่าแล้วก็ปีนี้เราได้จัดงานอย่างยิ่งใหญ่เลยนะฮะฉลองครบรอบเทวสถานครบรอบเก้าปีที่เทวสถานท่านท้าวมหาพรหมตลาดแคนะครับก่อนอื่นต้องกล่าวว่าสวัสดีทุกๆท่านนะครับสบายดีหรือเปล่าครับเอ่ออยากรวยไหม เอ่อใครอยากรวยยกมือขึ้นอ่าขอเสียงคนอยากรวยหน่อยจ้ะอันนู้นฝั่งจากไหนบ้านตาจันใช่ไหมนะฮะบ้านตาจันหรือเปล่าเอาปรบมือหน่อยเร็ว นะครับนำทีมโดยคุณแม่ขวัญใจคลิปกลางและภรรยาท่านกำนันที่มาเปิดงานให้เราวันนี้นะฮะฝั่งทางนี้บ้านอะไรเอ่ยนะฮะบางท่านได้ยินชื่อเสียงจากรายการวิทยุนะฮะอาจารย์KICHPRAPANการันตรีวันนี้ท่านได้ยินเสียงชัดๆและตัวเป็นๆนะฮะท่านเป็นคนที่โชคดีมากที่ได้พบอาจารย์เพราะอาจารย์มีแต่สิ่งดีที่จะมอบให้กับทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้นะฮะงานของเราได้จัดมา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ เก้าสิบ หนึ่งร้อย เพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะ ขาดไม่ได้เลยพ่อแม่พี่น้องคณะศิษยานุศิษย์ผู้มีส่วนร่วมนะฮะอาจารย์ขอบพระคุณด้วยใจขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านด้วย ลำดับที่สอง ขาดไม่ได้ โรงทาน โรงทานของเรากว่าเจ็ดสิบโรงขอเสียงปรบมือหน่อยครับ นะฮะขอบพระคุณมาก โรงทานอาหารการกินเราไม่ขาดตกบกพร่องกินอย่างอย่างเหน็ดอย่างเหนื่อยเหนื่อยขนาดไหนกินก็ยังไม่หมดนะฮะขอบพระคุณโรงทานนะฮะไม่ว่าจะเป็นคอนบุรีเสริงสางนนไทยพระทองคำอำเภอคงบ้านตาจันบ้านวัด มันเยอะมากนะฮะบรรยายคงไม่หมดขอเสียงปรบมือหน่อยครับในเรื่องของโรงทาน นะฮะค่ำคืนวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านแล้วก็เจ้าภาพทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพปี่พาทย์เจ้าภาพลิเกเจ้าภาพทุกสิ่งทุกอย่างในค่ำคืนวันนี้ทำให้งานเราสำเร็จได้ด้วยดีนะฮะขอบพระคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมลูกศิษย์ลูกหาทุกๆท่านนะฮะไม่มีทุกท่านไม่มีอาจารย์KICHPRAPANถ้าวันนี้มีอาจารย์KICHPRAPANย่อมมีทุกท่านนะครับขอบคุณแฟนรายการวิทยุทุกสถานีนะครับขอบคุณท่านผู้ฟังแฟนคลับแฟนเพลงทุกคนทุกท่าน นะฮะจากใจอาจารย์วันนี้ได้ถือโอกาสเป็นการขอบคุณทุกๆคนทำให้อาจารย์ยืนหยัดอยู่ในสังคมทุกวันนี้ตลอดทั้งเก้าปีได้ช่วยเหลือสังคมนะฮะอย่างมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นทางราชการนะเป็นงานหลวงงานราชหรืองานสังคมทุกอย่างเราได้ตอบแทนเป็นบุญคุณอย่างมากมายเลย นะครับขอบพระคุณผู้มีส่วนร่วมทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็รู้สึกยินดีมากที่ได้รู้จักกับทุกๆท่านนะบางท่านอาจจะเป็นศิษย์เก่าบางท่านอาจจะเป็นลูกศิษย์ใหม่นะฮะแต่ทุกคนมีความสำคัญกับอาจารย์ทั้งหมดถ้าไม่มีทุกท่านไม่มีวันนี้ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ นะฮะขอเสียงปรบมือหน่อยนะ งานเราเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่วันนี้ยี่สิบห้าแล้วก็มีลิเกวรต้อให้เราได้ชมกันทุกปีปีหน้าอยากจะดูอีกไหมครับ ปีหน้าอยากจะดูไหม เบาจังเลย สงสัยจะดูหมอลำเนี่ย <laughs> ปีหน้าอยากจะดูไหมครับ
อยาก
อยากโอ้ข้างๆอยาก <laughs> เราได้หาทุกปีแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณแม่เข็มทรายนะครับ ท่านได้ให้ราคาเราที่คุยกันได้นะครับขอบพระคุณทุกๆท่านเลยเนาะวันนี้ก็ถือว่าหลายๆท่านเริ่มมากันแล้วนะฮะ ดึกกว่านี้อาจจะเยอะนะครับอ่ะวันนี้ถือว่าเป็นวันดีมากๆเลยวันนี้ สถานที่เทวสถานแน่นด้วยคนทั้งหมดแน่นมากไม่มีที่ยืนเลยโรงทานก็ไม่มีที่ตั้งเลย นะฮะอาหารมันมากกว่าห้าหมู่เนี่ยมันเยอะมากๆนะฮะขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับโอกาสนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันเป็นมงคลนะครับอาจารย์ขอเปิดงานในเรื่องของพิธีไหว้ครูบูชาเทพบรมโหราจารย์ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ฉลองครบรอบ เก้า ปีขอเสียงปรบมือโอกาสแบบนี้ครับ
อาจารย์คะ สงสัยจังเลยอะค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเอ้ยขออภัยค่ะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเห็นมีพิธีการครอบครู แต่งไม่เคยเห็นเลยพิธีแบบนี้
ใช่
หนูอยากรู้ความหมายจังเลยอะค่ะแล้วก็ทำไปนี่ส่งเสริมด้านใดบ้างคะ
คือ
ในเรื่องของการครอบครูนะฮะมันมีหลายอย่างมันเป็นศาสตร์ศิลปะแห่งความเรียบง่าย นะฮะทุกคนมีครูทั้งหมดอันดับแรกไม่ต้องไกลหรอกพ่อแม่เราเนี่ยครูทั้งหมดเลย
ค่ะ
อบรมให้เราเป็นคนดีสั่งสอนเราทุกสิ่งทุกอย่างให้เราเป็นคนดีอยู่ในสังคมได้นี่คือครูคนแรกครูคนที่สองก็คือครูในเรื่องของการศึกษา เราเรียนเรามีครูทุกคนนะครับเราเคารพท่านเราจะเจริญครูที่สามคือครูเฉพาะทาง นะฮะครูที่สามคือครูเฉพาะทาง นะฮะ อ๋อนางแบบเรามามาจากกรุงเทพนะฮะครูที่สามคือครูเฉพาะทางเป็นศาสตร์แห่งศิลปะชั้นสูงอาจารย์มีโอกาสได้วิชาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านให้วิชาอาจารย์เพื่อมาช่วยเหลือทุกๆคนบางคนทุกข์บางคนร้อนบางคนเหนื่อยบางคนล้าอาจารย์มีโอกาสได้สร้างตรงนี้ทำไมอาจารย์ถึงจัดพิธีไหว้ครูล่ะเพราะสิ่งตรงนี้เป็นการเคารพถึงครูบาอาจารย์
ค่ะ
ครูบาอาจารย์ท่านให้เรามากมายทั้งเงินทั้งทองทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเคารพท่านนะครับอาจารย์ได้จัดพิธีมาตลอดปีนี้ครบรอบเก้าปี
ค่ะ
นะฮะถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งนะจ๊ะ
อ่าแล้วอย่างถ้ามีใครอยากจะติดต่ออาจารย์อยากพูดคุยอยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องติดต่อทางใดบ้างคะ
ติดต่อโดยตรงได้เลยถ้าท่านฟังรายการวิทยุนะท่านจะได้ฟังเสียงอาจารย์ตลอดเลยหลายสถานีมากๆนะฮะหรือทางเว็บไซต์ท่านสามารถติดต่อได้สามทาง YouTube ล่าสุดนี่มีไลฟ์สดด้วยดูดวงสดๆกันไปเลยนะครับ แมงเยอะมาก นะครับแมงเยอะมากเราเราถอยหลังก่อนไหมมันเยอะมากนะฮะเออ
วัน วันนี้มี
แล้วก็สามารถติดต่อได้โดยตรงที่เทวสถานท้าวมหาพรหมนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก หก สาม แปด แปด สอง ติดต่อโดยตรงในเรื่องของพิธีกรรมต่างๆรับทั้งหมดนะฮะทั้งงานหลวงและงานราษฎร์
ค่ะก็หนูก็อยากจะถามหนูก็มาเพิ่งเคยมางานแบบเนี้ยค่ะเป็นครั้งแรกเหมือนกันไม่เคยเห็นทำไมถึงต้องเหมือนแบบว่าจัดยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ยคะ
คำว่ายิ่งใหญ่เนี่ย ถ้าถามถึงความเป็นจริงทุกคนเนี่ย ทุกคนก็อยากจัดดีหมด อันดับแรกต้องบอกว่า ถ้าอาจารย์ย้อนกลับไปถามว่าทุกคนอยากรวยไหมอยากไหม
อยากค่ะ
ถูกต้อง
อยากมาก
ทุกคนต้องอยากรวย ถ้าถามว่าทุกคนอยากถูกหวยไหม ทุกคนก็อยากถูกหวยอะใช่ไหม เพราะฉะนั้นการจัดพิธีไหว้ครูเนี่ยเราทำตามกำลังของเรา จะเล็กจะใหญ่เป็นการเคารพถึงครูบาอาจารย์ทั้งหมดนะครับหนึ่งจิตเรานอบน้อมต่อความดีแล้วเนี่ยมันเป็นมงคลทั้งหมด สุดท้ายมันก็หนุนนำให้เราประสบความสำเร็จและรวยขึ้นนะ
อาจารย์คะ
ค่ะ
อยากรวยอ่ะ ต้องทำยังไง
อยากรวย อยากรวยใช่ไหมครับ อยากรวยไม่ยากเลยหนึ่งเป็นคนดีสองเคารพบุปการี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สามสม่ำเสมอในความดี
ค่ะ
เชื่อมั่นศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างถ่องแท้ สุดท้ายบุญที่เราสร้างเนี่ยจะหนุนนำเราให้ประสบความสำเร็จอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์การันตีเลย
ค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ อย่านอนตื่นสายนะคะ
ถูกต้อง
ตลาดจะวาย ผู้ชายจะหมด อนาคตจะขึ้นคานค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องเอาปรบมือหน่อยแล้ว ตลาดจะวาย
กล้าเล่นมากเลยนะคะกล้าเล่นมาก
ผู้หญิงยุคนี้ ผู้หญิงยุคนี้เขาบอกว่าแรงนะ ตลาดจะวายผู้ชายจะหมด
<laughs> แต่เชื่อว่าค่ะในวันนี้หนูว่าจะต้องมีคนที่รวยเพราะว่าเมื่อช่วงเช้ามีคนซื้อลอตเตอรี่
ถูกต้อง
ใช่โอ้ เห็นซื้อเยอะมาก
ซื้อเยอะมากๆเชื่อว่าต้องมีคนหนึ่งในในนี้แหละ
ถูกต้อง ถูกต้อง
รวย
และก็ถูกอีก
<laughs> แล้วก็เราเรายังวันนี้เรายังจะมีลอตเตอรี่มาอีกนะ
เราเหลือแค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ใบเอง
ใครยังไม่ได้ซื้อนะคะพ่อแม่พี่น้องคนไหนยังไม่ได้ซื้อรีบเลยนะคะ
นะครับ
รีบเลย
แต่ก่อนจะซื้อเดี๋ยวอาจารย์ขอโชว์ตัวนางงามของเราก่อน เรามีนางงามเรามาจากแดนไกลนะครับ
ส่งตัวมาไกลมาก
นะ ขอเชิญนางงามเราอีกสามท่านหน่อยแล้วนะฮะ
ขอเชิญหน่อยค่ะ
สามสาวขอเชิญนางงามหน่อย มาร่วม
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ
กิจกรรมในพิธีของเราในค่ำคืนวันนี้ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ปรบมือไม่ดังไม่สวยนะ อ่า
แปลว่าไม่สวยแน่ๆเลยดูเสียงปรบมือ
นะครับ อ่า อ่ะ ยืนเลื่อนมาหน่อยนะฮะ โอเค อาจารย์ว่าอย่ายืนผิดที่นะ อาจารย์ต้องยืนตรงนี้ เพราะว่าอาจารย์เป็นหัวหน้าทีมใช่ไหม อ่ะ อีกท่านหนึ่งนะครับ วันนี้ได้รับเกียรตินะฮะ ซึ่งมาช่วยงานอาจารย์ทุกปีเลยนะฮะ น้องบูหงาจงเด่นกลาง น้องต้อมชิงช้าสวรรค์ปรบมือหน่อยจ้า อ่า เชิญนะจ๊ะ นะฮะ มาฝั่งนี้ ดำๆอยู่ด้วยกันเนี่ย ฟ้าฟ้าก็อยู่แต่ฟ้าฟ้านะครับ รวมด้วยช่วยกันทั้งหมดกี่คนครับเนี่ย
เกือบร้อยชีวิตอะค่ะ
เกือบร้อยชีวิต แต่อาจารย์ดูฝั่งนี้แสนสองแน่ <laughs> นะครับ ก็ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ปิติและยินดีอย่างมากเลย ที่ได้มาร่วมทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ความบริบูรณ์เกิดขึ้นนะฮะ ปีหน้าฟ้าใหม่เราอาจจะได้พบกันหรือไม่ได้พบกันเราก็ว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าว่ากันอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้ปีนี้เอาให้มันรอด แล้วมันจะเป็นมงคลอย่างมากเลย วันนี้ใครมีแบงค์ยี่สิบมาไหมครับ ใครมียกมือขึ้นหน่อยแล้ว
ยกมือขึ้นสูงๆเลยค่ะไม่ต้องอายนะคะไม่ต้องอายยกมือเลย
ใครมีแบงค์ยี่สิบ ใครมีแบงค์ยี่สิบจ๊ะ แสดงทุกคนมีแบงค์พันใช่ไหม ใครมีแบงค์ยี่สิบ
แสดงว่าคนแถวนี้ต้องมีแต่คนที่รวยแน่ๆเลยอ่ะ
คนแถวนี้ไม่มีเงินหรอ
ไม่มีแบงค์ยี่สิบ
เออ คนแถวนี้ไม่มีเงินเหรอ เออ อะอะไรนะ ไม่ใช่ แบงค์ยี่สิบที่อาจารย์บอกเนี่ย เราเตรียมไว้ให้รางวัลลิเก เออ เราเตรียมให้รางให้รางวัลลิเกนะครับ แต่สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้นะฮะ แต่สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้มันเป็นเรื่องดีมาก เมื่อคืนใครได้ร่วมพิธี ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆ แล้วเมื่อเช้าถึงบ่ายสามใครได้ร่วมพิธี คนเยอะไหม เยอะมาก เยอะจนไม่มีที่ยืนใช่ไหมน้องบูหงา เยอะจนไม่มีที่ยืนอ่ะ โรงทานเจ็ดสิบกว่าโรงไม่มีที่ตั้งอ่ะ ปรบมือหน่อย เออ บางคนบอกอาจารย์กิตประพันธ์แกหาเสียงแล้วแกมาทำอะไรเนี่ย ปรบมือฉันเหนื่อยแล้วนะ <laughs> เออ นะครับ ปรบมือฉันเหนื่อยแล้วนะ อ่ะ ต่อจากนี้นะครับ ก็เดี๋ยว พอดีน้องบูหงามาช่วยงานอาจารย์ทุกปีเลย เดี๋ยวจะให้ฟังเพลงสักสองผลงานเพลงเนาะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานด้วยเร็วๆนี้จะออกอัลบั้มนะจ๊ะ ฝากด้วยเป็นลูกศิษย์อาจารย์นะครับ อาจารย์ดังลูกศิษย์ก็ต้องรักต้องดังเนาะ ลูกศิษย์ดังอาจารย์ก็ต้องดัง เราจะดังพร้อมกัน <laughs> นะครับ ก็ต่อจากนี้ก็ได้ฟังเพลงบทเพลงสักสองเพลง แล้วก็สู่พิธีการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อจากนี้ก็มอบหน้าที่ให้น้องบูหงา ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ